คือนอกจากที่ผมลงทุนทำกำไรให้กับตัวเองแล้วเนี่ย ผมยังวางแผนการลงทุนแบบส่วนตัวให้กับลูกค้าด้วยครับ
อ๋อ ฟังดูน่าสนใจทีเดียวนะคะ
งั้นเหรอครับ ถ้างั้นเนี่ยคุณจะมาลงทุนกับผมไหมครับ คุณแค่เอาเงินฝากไว้ที่ผม แล้วเดี๋ยวผมจัดพอร์ตการลงทุนให้ คุณแค่รอรับกำไรเลย
เฮ้ย ไม่น่าพูดไปเลยว่าสนใจ แล้วฉันมีเงินซะที่ไหนเรา
ตอนนี้หมอดูบอกฉันว่า ช่วงนี้อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเลยนะคะ
หมอดูเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็ดูเล่นๆขำๆสนุกๆนะคะ ไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไร แต่ว่า เนี่ย คงไม่ได้เรียกว่าเป็นการลงทุนนะคะ เพราะเขาเรียกว่าเสี่ยงดวง
โอเคครับ
มันทำให้ชีวิตของฉันเนี่ย ที่มันน่าเบื่อวันๆไม่มีอะไรจะทำมันน่าตื่นเต้นขึ้นมาบ้างนะคะ